ครอบโช้ค ผ้าคาร์บอนแท้นะครับผ้าคาร์บอนแท้อันนี้นี่เป็นครอบสวิงอาร์มครับหมวกนะครับก็ชิวก็จะขึ้นสูงก็หมวกกันน็อกก็จะอยู่แบบนี้แล้ว โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่องวิชาญเคมีเช่นเคยเนาะเดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวเป็น CBR ห้าร้อย อาร์ น่าจะเป็นปีปีสิบ ปีสิบแปดรู้สึกถ้าจะไม่ผิดนะปีสิบแปดเพราะว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรมากก็ได้แต่งไป แต่งไปสักนิดแล้วกันก็ ก็หลายบาทอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปไล่ของแต่งกันเลยว่า มีอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวจะไปดูกันเลย โอเค โอเคเราเริ่มมาเรามาเริ่มกันจุดหน้ากันเลย นี่ครับก็จะเป็นชิวหน้าชิวหน้าเป็น ชิวหน้าแต่งนะครับเป็นไม่ใช่ มันจะเป็นสีดำแล้วก็เพิ่มความแบบว่าให้มันนูนขึ้นอีกเนาะ นี่ก็เป็นสีดำแล้วก็ไล่น็อต ไอ้น็อตยึดชิวก็เป็นน็อตไทเทไม่ใช่น็อตแท้นะครับเป็นน็อตหรือว่าน่าจะได้สีมากกว่า นี่ครับ แล้วก็ อุดกระจกอุดกระจกไม่ได้ใส่นะครับแต่ว่าใส่น็อตน็อตยึดเข้าไปเลยก็เป็นสีไทเทเหมือนกันครับ แล้วก็ ไฟหน้าไฟหน้าชุดนี้ มันจะเป็นสีขาวนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ติดฟิล์มติดฟิล์มดำ เพื่อไม่ว่าให้มันกลมกลืนกับ สีรถนะสีรถ ถ้ามันสีขาวหน้ามันก็จะไม่ดุเท่าไหร่แต่ว่าก็มีผลเสียนะครับกลางคืนมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ กลางคืนมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ ครอบ ครอบโช้ค ครอบโช้คนี้เดิมๆไม่ใช่เป็น upside down นะครับเป็นโช้คเดิมๆก็เป็นธรรมดานะครับแล้วก็ได้สั่งเป็นครอบโช้ค แล้วก็ ก็มี sub tank เพิ่มมาสั่งเพิ่ม sub tank มาแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ปกติมันจะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบน แต่ว่าผมได้เลื่อนลงมาด้านล่าง ข้อเสียของเขาก็คือเวลาถอด ถอดถอดเกจถอดล้อมันจะต้องเอา sub tank แต่งตรงนี้ออกด้วย โอเคนี่ก็เป็นจุดเสียอีกจุดนึงเนาะโอเค ไป แล้วก็มา แฮนด์นะครับ แฮนด์นี่ก็เป็นเป็นแฮนด์หมอบ แฮนด์หมอบครับเป็นแฮนด์แฮนด์หมอบจำเออสั่งมาจาก เออจำไม่ได้เนาะสั่งมานานแล้วแล้วก็ ตุ่มปลายแฮนด์ก็ไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าเดิม ของแต่งก็จะมาแบบนี้เลยนะครับก็ใส่ ก็ไม่ได้ว่ามันมันก็ไม่ได้สั่นอะไรมากนะครับก็
Okay.
ความเร็วก็โอเคอยู่เพิ่มความหมอบลงไปเยอะเลยนะครับ โอเคตอนบนก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ Kevlar คาร์บอนครับเนี่ย เป็นผ้าคาร์บอนแท้นะครับผ้าคาร์บอนแท้อันนี้เป็นงานหุ้มเองนะครับ งานหุ้มเองเป็นผ้าคาร์บอน
Okay.
ส่วน อันนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันครับเป็นคาร์บอนแท้นะครับหุ้มผ้าคาร์บอนแท้ แล้วก็เกียร์โยง เกียร์โยงอันนี้เป็นของโซนิกนะครับของโซนิกแล้วก็ได้มาแปลง แปลงยึดกับเอ่อมีเนียมมีเนียมของอันนี้เป็นของแท่นเครื่องแท่นเครื่องของซีวิกนะครับแล้วก็มาได้ตกแต่งได้อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ครอบ ครอบสวิงอาร์มนะครับอันนี้ไม่ใช่เปลี่ยนอาร์มนะครับนี่เป็นครอบสวิงอาร์มครับ ครอบสวิงอาร์มของ อาร์ สาม แล้วก็มาดัดแปลงเป็นใส่ใส่ของ ใส่เป็นห้าร้อยนะครับ โอเค แล้วก็ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวก็ ก็ได้ใส่ใส่มานานแล้วครับก็หลายปีแล้วไฟเลี้ยวก็ เป็นของแต่งเหมือนกันก็ติดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ป้ายทะเบียนก็ยัดซุ้มนะครับยัดซุ้ม <laughs> ก็จะยัดซุ้มนะครับโอเค แล้วก็มาดูฝั่งขวาของขวากันเลยครับ ฝั่งขาขวาก็มีท่อครับ ท่อนี้ก็เป็นของแบรนด์ Jp Racing เป็น Jp Racing ก็ได้รีวิวเสียงท่อไปแล้วก็ไม่อยากจะรีวิวเสียงท่อเท่าไหร่นะเพราะว่าเสียงยิงกับเสียงในกล้องมันจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นงานไทเทครับไทเท
Okay.
ตั้งแต่ชุดตรงนี้ลงมาเป็นไทเทนะครับ แล้วก็ได้ตัดแคท ท่อนี้ก็ได้ตัดแคทออกนะครับตัดแคทออกเพราะว่าให้มันโล่งให้มันโล่งอีกนิดนึง แล้วก็วิ่ง ได้โอเคเลยครับเสียงก็โอเคเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งเบรก ฝั่งเบรกก็เป็นเกียร์ไอ้นี่เป็นของโซนิกเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้ยกปั๊มออกมาครับ ยกปั๊มแล้วก็ กระปุกน้ำมันเบรก เพราะว่าปกติมันจะอยู่ด้านในนะครับก็จะยกออกมา ใช่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันครับเป็นงานคาร์บอนอะไรนี้หุ้มเองนะครับหุ้มเอง แล้วก็ ฝาปิดตรงนี้นิดนึงก็เป็นเพียวคาร์บอนนะครับนี่ที่ที่แข็งครับเป็นเพียวคาร์บอนนะครับไม่ใช่ว่าหุ้ม แล้วก็ โอเคเราจะมีการ์ดหม้อน้ำการ์ดหม้อน้ำก็ได้ปรับแต่งขึ้นมาเองครับ นี่ครับเป็น ตะแกรงเหล็ก ดักตั้งแต่ด้านล่างนี่เลยครับ ด้านล่างขึ้นมาด้านบนจนถึงหม้อน้ำเลยนะครับ ก็นี่กรองกับกรองทรายอย่างดีนะครับแต่ว่า อันนี้ถ้าจะ รู้ลึกกว่านี้ว่ายึดติดยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจะรีวิวแบบว่าแกะให้ดูเลยก็ได้ถ้าเกิดสนใจเนาะ ข้อเสียของเขาก็คือล้างล้างยากนะครับถ้าล้างก็ล้วงยาก แล้วก็ต้องถอดเฟรมนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตะแกรงหม้อน้ำใช้ดีครับใช้ดีไม่ดีดเลยครับเพราะว่าหินก้อนเล็กก็สามารถดักได้ครับโอเค โอเคก็เราก็จะมีชุดบนก็จะมีไล่น็อตไล่น็อตบ้างนะครับนิดหน่อย ไล่น็อตบ้าง โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้โหลด โหลดหน้าประมาณ นิ้วครึ่งไหมนิ้วครึ่งผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะไม่ได้เอามามันทันมาก็ประมาณโหลดก็จะประมาณนี้นะครับตอนโหลด นี่ตากล้องลองเข้ามาดู นี่ครับ โหลดลงไปก็ประมาณนี้นะครับ ใช่นี่โหลดลงไป แล้วก็ชุดด้านบนก็ได้มี ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับเพราะว่าการเลี้ยว ซี บี อาร์ ห้าร้อย ก็จะชนนะครับ จะชนจะมุมเลี้ยวก็จะได้นิดนึงนะครับนิดเดียวนี่ก็ชนเหมือนกันครับ โอเค เสียงท่อเสียงท่อจะไม่ จะไม่จะไม่รีวิวนะครับเพราะในกล้องกับ เสียงจริงมันไม่เหมือนครับเสียงจริงมันสะใจกว่านะครับเพื่อนๆยังไงก็ไปฟังกันได้ครับพ่อได้รีวิวไปแล้วโอเค โดยรวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะขึ้น เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับว่าได้ปรับแต่งไป ว่าเกียร์โยงตรงนี้ก็ได้เสริมแต่ว่าให้เท้ามันดูว่าดูสูงๆนี่นะ โอเค นี่ครับมันก็จะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ไว้สำหรับเวลาหมอบนะครับก็ชิวก็จะขึ้นสูงก็หมวกกันน็อกก็จะอยู่แบบนี้แล้ว พักเท้าก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เพราะว่าเดิมๆมันจะอยู่แบบนี้ครับ เดิมๆแต่ว่าอันนี้เพิ่มว่า ความเร้าใจขึ้นนิดนึงครับเพราะว่า โอเค โดยรวมๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ